เครื่อง yanmar ดีเซลสูบเดียวนะครับมี2ตัวนะ นี่นะ เป็นหม้อต้มรุ่นเก่า เก่าเก็บนะครับ TN 70K TN 70K เป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มแตกมานะครับ นี่นะ ประมาณ7แรงนะครับตัวนี้ มีอลูมิเนียมแตกนะครับ หม้อต้มอลูมิเนียมแตก นะ ตัวนี้ยังหมุนได้อยู่ นะครับ ขายตามสภาพนะครับ นี่ ยังหมุนได้นะครับ แรงอัดดี นี่เกมมาหมุนนี่นะ มาหมุน หมุนมูเล่ดูหน่อย นี่ เอาหมุนไป ตัวนี้ยังหมุนได้นะแต่ว่าหม้อต้มแตกมานะครับ NT 70
7 แรง
แล้วมาดูตัวนี้ ตัวนี้ 7.5
7.5
นะ ตัวนี้หมุนไม่ไป
หมุนไม่ไป
ต้องไปล้างลูกสูบล้างกระบอกเขาหน่อยนะไปแต่งเขาหน่อยนะ
ต้องไปล้างแต่งนะ
เนี่ย NT
7 แรงครึ่ง
75 NT 75K
7 แรงครึ่ง
7แรงครึ่งนะ ก็มาเดิมๆครบๆอยู่ ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 คันเร่งอยู่ตรงไหน
อยู่นี่
ทันทีอ๋อนี่คันเร่งอ่ะต้องดึงดึงดึงแล้วเลื่อน
ไม่ไปติดต้องไปล้างมันหน่อย
นี่ ล็อก มีล็อกอยู่
มีล็อกอยู่ดึงนี่มันไม่ไป
ตัวนู้นก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
โอ้คันเร่งมันตก ตัวนี้ก็เหมือนกันคันเร่งอยู่ตรงไหน คันเร่งอยู่นี่ ใช่ไหม อ๋อตัวนี้ดึงดึงแล้วก็เลื่อน
เนี่ยเร่ง
เป็นล็อกล็อก
นี่เบา
หม้อต้มแตกมานะครับตัวนี้ คาก็ไป เชื่อมเพิ่มเติมเอา
ไปใส่ให้นั่นได้เนี่ย
เชื่อมซีเมนต์เหล็กก็ได้มั้งหาแผ่นแปะ
ไปใส่หม้อน้ำพัดลมได้ แต่หาซื้อหม้อน้ำพัดลมมาใส่
ขายตามสภาพ โอเคนะครับลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับนอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอย่างอื่นอีกหลากหลายนะครับ ขายเหมาได้นะครับ ท่านใดสนใจซื้อเหมาก็ยินดีนะครับ นี่นะ มีเยอะมีหลากหลายนะครับรถตักรถขุดรถ Backhoe นะเครนกระเช้าปั่นไฟ dumper รถขุด Backhoe โอเคนะครับ